วิตสูญเปล่า
เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงวันนี้ เพราะบรรพบุรุษเสียสละแลกเลือดเนื้อเพื่อความเป็นไทย เราควรตระหนัก กว่าจะมาเป็นไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน รายการกว่าจะมาเป็นไทย วันนี้นะครับก็ประจำวันเสาร์ที่ 21 มีนาคมพุทธศักราช 2558 ผมธีรพัฒน์ tserirangsan ดำเนินรายการ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับท่านฟังครับก็พูดถึงสงคราม ระหว่างไทยกับพม่าครั้งที่ 8 นี่นะครับเมื่อคราวพม่า รบกันที่บางแก้วเมือง ราชบุรีเมื่อปีมะเมียพุทธศักราช 2317 ในรัชสมัยของ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เมื่อคราวที่แล้วนี่ผมก็ได้เล่ามาถึง กรณี ที่พงศาวดารพม่าเอง ได้บัญญัติ ว่าอาแซวุ่นกี้ ให้งุยอคงวุ่น ยกกองทัพเข้ามาใน ฝั่งไทย งุยอคงวุ่น ก็มาตั้งค่ายอยู่ที่บางแก้ว ซึ่งเป็นที่ดอนอยู่ชายป่าทางตะวันตก ไม่ลงมาตั้งที่ริมแม่น้ำ เช่น เมื่อคราวที่พม่าเคยมาตั้งเมื่อคราวตีกรุงศรีอยุธยา เหตุผล กรณีที่ว่างุยอคงวุ่น ไม่มาตั้งอยู่ริมแม่น้ำนี่นะครับ ก็คงจะเห็นว่ากองทัพของ ตัวเองนี่นะครับยกมาก็เพียงแต่ เป็นกองเดียวก็เป็นทำนองกองโจร ตั้งอยู่ชายป่านี่จะเดินลัด ทางในแดนไทย หรือไปมาทางแดนพม่า แล้วก็สั่งเสียติดต่อกับ พวกพม่าที่ปากแพรกได้สะดวก แล้วก็จะเลี้ยงช้างม้าพาหนะได้ไม่ขัดสน ถึงกองทัพไทยจะยกไปรบพุ่งก็ต้องเดินบนบก ได้ยากลำบากจะใช้กองทัพเรือเป็นกำลังก็ไม่ได้ ความคิดของมุยอคงวุ่นก็ดูเหมือนหมายจะตั้งอยู่ จนเข้าฤดูฝนพอหาทรัพย์สมบัติได้มากแล้ว ก็จะเลิกทัพกลับไป และในระหว่างนั้นถ้ากองทัพไทยยกขึ้นไป พอตีกองทัพไทยแตกก็จะเลยติดตาม ลงมาตีเอาเมืองราชบุรีและสมุทรสงครามที่หมายไว้ ถ้ากองทัพไทยตั้งมั่นอยู่เมืองราชบุรีไม่ยกขึ้นไปก็จะแต่งกองโจรให้ลัดป่าจู่ไปเที่ยวปล้นทรัพย์ตามผู้คน จับผู้คนตามประสงค์ที่ได้ยกลงมา ความคิดของมุยอคงวุ่นก็เห็นจะเป็นเช่นที่ว่ามานี้ จึงไม่ลงมาตั้งที่ริมน้ำฝ่ายพระองค์เจ้าจุ้ยตั้งอยู่ที่เมืองราชบุรี ก็ทำนองจะได้กระแสรับสั่งของพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงแนะนำไปว่า ถ้ากองทัพข้าศึก ที่ยกมาไม่ใหญ่หลวงเหลือกำลังก็ให้ชิงทำก่อน อย่าให้โอกาสแก่ข้าศึก ข้อนี้ก็เป็น ยุทธวิธีของพระเจ้ากรุงธนบุรีมาทุกคราว เมื่อพระองค์เจ้าจุ้ยทราบว่าพม่ามาตั้งค่ายอยู่ที่บางแก้วประมาณสัก 3,000 คน เห็นว่าพอจะต่อสู้ได้ และกองทัพกรุงธนบุรีก็กำลังจะตามเพิ่มเติมออกไป จึงยกกองทัพขึ้นไปตั้งที่ตำบลโคกกระต่ายในทุ่งธรรมเสนห่างค่ายพม่าลงมาประมาณ80เส้น แล้วก็ให้หลวงมหาเทพคุมกองหน้าไปตั้งค่ายโอบพม่าข้างด้านตะวันตก แล้วก็ให้กองทัพเจ้ารามรักยกไปตั้งค่ายโอบข้างด้านตะวันออกแล้วก็บอกความเข้ามายังกรุงธนบุรี ก็จะเห็นว่าท่านฟังครับพระองค์เจ้าจุ้ยนี่ก็ ออกไปยัน ทัพของงูยอคงวุ่นนะครับแล้วก็ นอกจากยันค่าย งูยอคงวุ่นแล้วก็ยังมีการโอบค่ายพม่าไว้ทั้งทางด้านทิศตะวันตกทิศตะวันออกทีเดียว ฝ่ายพระเจ้ากรุงธนบุรีเมื่อเร่งรัดกองทัพให้ยกออกไปเมืองราชบุรีหมดแล้ว พอถึงณวันอังคารเดือน3แรม6ค่ำเมืองนครชัยศรีก็บอกมาว่า มีพม่าเข้ามาเที่ยวปล้นทรัพย์จับผู้คนถึงแขวงเมืองสุพรรณ เมืองนครชัยศรีก็จึงมีรับสั่งให้พญาพิชัยไอสวรรค์ ผู้ซึ่งจะว่าที่โกษาธิบดีนี่นะครับก็คุมกำลัง 1,000 คนเนี่ย ยกไปรักษาเมืองนครชัยศรี แล้วก็ให้เตรียมกระบวนทัพหลวงมีจำนวนพล 9,000 คน พอพร้อมแล้ว ก็พอดีกับได้ทรงทราบว่ากองทัพพม่า มาตั้งค่ายอยู่ในแขวงเมืองราชบุรี ขณะนั้นก็เสด็จมาประทับอยู่ในพระนครได้13วัน กรมพระเทพามาตย์พระราชชนนีนะครับก็คือสมเด็จแม่เนี่ย กำลังประชวรหนัก ก็จำเป็นต้องหักพระหฤทัยเสด็จยกออกจากพระนครไป เมื่อณวันอาทิตย์เดือน3แรม11ค่ำปีมะเมียพุทธศักราช 2317 นะครับท่านผู้ฟังก็ขณะที่ สมเด็จพระมารดาสมเด็จพระราชชนนีนี่นะครับของพระเจ้ากรุงธนบุรีกำลังป่วยหนักทีเดียวครับแต่ว่า เพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับ การทำศึกสงครามเพื่อ รักษาบ้านเมืองเอาไว้พระเจ้ากรุงธนบุรีก็ ไม่เอาเรื่องส่วนพระองค์เข้ามานะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ก็ยังต้องยกกองทัพเสด็จออกจากกรุงธนบุรีไป คราวนี้ครั้นเสด็จไปถึงเมืองราชบุรีพระองค์เจ้าจุ้ยก็มาเฝ้ากราบทูลว่า ครั้งนี้พม่าดูหมิ่นไทยยิ่งนัก เมื่อหลวงมหาเทพไปตั้งค่าย โอบกองทัพพม่านี่นะครับหลวงมหาเทพนี่ก็ไปโอบทางด้านตะวันตกเนี่ย พวกพม่านี่นะครับก็พากันออกมาดูเล่นแล้วก็ร้องถามออกมาจากค่ายว่า ตั้งค่ายแล้วหรือยัง ให้ตั้งค่ายเสียให้เสร็จพม่าจะรอให้ไทยไปพร้อมกัน จึงจะยกออกมาตีจะได้จับเชลยได้มากๆในคราวเดียว อันนี้ก็เรียกว่าพูดกันดูหมิ่นกัน พระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงฟังก็ขัดเคืองพระทัย แต่เวลานั้นก็ทรงวิตกถึงกองทัพพระยายมราชแขก ที่ถอยลงมาตั้งอยู่ที่ดงรังหนองขาวเกรงจะต้านทานพม่าไม่ไหว ด้วยได้ข่าวว่ามีกองทัพพม่าเพิ่มเติมมาที่ปากแพรกอีก 1,000 คนจึงมีรับสั่ง ให้พระยาศรีหราชเดโชชัย กับพระยาวิเศษชัยชาญคุมพล 2,000 คน ยกขึ้นไปช่วยพระยายมราชแขกที่หนองขาว แล้วจึงเสด็จยกกองทัพหลวงจากเมืองราชบุรี ไปตามทางฟากตะวันตกไปตั้งค่ายหลวงที่ตำบลเขาพระเหนือค่ายโคกกระต่ายขึ้นไปประมาณ40เส้น อันนี้เรียกว่าเข้าไปใกล้ กองทัพพม่ามากขึ้น ขณะนั้นก็มีใบบอกขึ้นไปจากเมืองราชบุรีว่า มีกองทัพพม่ายกเข้ามาทางด่าน ประตูสามบานด่านเจ้าข้าวอีกทางหนึ่งพม่าก็จับเอาชาวด่านไปหลายคน พระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงทราบก็ทรงระแวงว่าพม่าเนี่ย จะมาตีตัดทางลำเลียงข้างหลังจึงมีรับสั่งให้กองทัพพระองค์เจ้าจุ้ย กับกองทัพจีน พญาราชาเศรษฐีนี่ยกลงมารักษา เมืองราชบุรีเอาไว้ แล้วก็ให้รื้อค่ายเก่าเอาลงไปตั้งริมน้ำให้หมด แต่ที่จริงกองทัพพม่าก็หาได้มาทางนั้นไม่ พม่าที่ไปตีด่านประตูสามบานด่านเจ้าข้าวเห็นจะเป็นพวกกองโจรที่ยกไปเที่ยวจับคนทำนองก็จะไปจากค่ายที่บางแก้วนั่นเอง ครั้นณวันพฤหัสบดีเดือน 4ขึ้นค่ำหนึ่งพระเจ้ากรุงธนบุรีก็เสด็จไป ทอดพระเนตรค่ายที่ตั้งโอบพม่าที่บางแก้ว ทรงพิจารณาดู ภูมิ ประเทศนะครับดูแผนที่อะไรเสร็จสรรพแล้วเนี่ย ก็มีรับสั่งให้นายทัพนายกองคุมกำลังไปตั้งค่ายล้อมพม่าเพิ่มเติมขึ้นไปอีก จนรอบทีเดียว แล้วก็ให้เจ้าพญาอินทรอภัยไปตั้งรักษาหนองน้ำที่เขาชั่วพราน อันเป็นที่ข้าศึก จะอาศัยน้ำนี่นะครับมาเลี้ยงช้างม้าพาหนะ แล้วก็เป็นทางเดินลำเลียงเสบียงอาหารของข้าศึกอีกแห่งหนึ่ง แล้วก็ให้พญารามันวงศ์ คุมกองมอญที่เข้ามาใหม่เนี่ยไปรักษาหนองน้ำที่เขาชะงุ้ม อันอยู่ในทางลำเลียงของข้าศึกข้างเหนือขึ้นไป ระยะทางประมาณ120เส้นด้วยอีกแห่งหนึ่ง นี่แสดงให้เห็นว่าการ ล้อมกองทัพของ พม่านี่นะครับของ งูยอคงวุ่นเนี่ยก็โอ้โหเรียกว่า ล้อมกันอย่างมิดชิดทีเดียวครับแทบว่า คงจะหลบออกไปไม่ได้นะครับ ฝ่ายงูยอคงวุ่นแม่ทัพพม่าเห็นไทยตั้งล้อมแข็งแรงขึ้นนั้น เห็นว่าจะนิ่งเฉยต่อไปไม่ได้แล้ว ค่ำวันหนึ่งก็จึงให้ ทหารออกมาปล้น ค่ายเจ้าพญาอินทรอภัยที่หนองน้ำเขาชั่วพราน ฝ่ายไทยก็ตีกองทัพพม่าแตกกลับไป งูยอคงวุ่นก็ขัดใจให้กำลังเพิ่มเติมยกกลับมาปล้นอีกก็แตกกลับไปอีกครับ ที่สุดก็ให้ เนมิโยแมงเนี่ยนะครับเนมิโยแมงระนรธาตัวนายรองคุมพล 1,000 คน ออกมาปล้นเป็นครั้งที่3ในคืนเดียวกัน ก็แตกกลับไปอีกเสียรีพลล้มตายเจ็บป่วยเป็นอันมากทีเดียว ที่ไทยจับเป็นได้ก็มี งูยอคงวุ่นก็เห็นฝ่ายไทยมีกำลังมากแล้วก็รบพุ่งกล้าหาญกว่าที่ได้คาดเอาไว้ ก็ออกจะวิตกกังวลทีเดียวก็จึงแต่งคนเร็วให้เล็ดลอดไปบอกกองทัพที่ปากแพรก ให้ยกกำลังมาช่วยโดยด่วน ขณะนั้นพระเจ้ากรุงธนบุรีก็มีรับสั่งให้ถามพม่าที่จับมาได้ พวกพม่าก็ให้การว่าที่งูยอคงวุ่นพยายามตีค่ายเจ้าพญาอินทรอภัยนั้น ก็เพราะฝ่ายไทยไปตั้งตัดทางที่จะลำเลียงเสบียงอาหารเสีย พระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงทราบก็ดีพระทัย ทรงพระราชดำริว่า ถ้าล้อมค่ายบางแก้วไว้ให้พม่าสิ้นเสบียงอาหาร ทนอดอยากไม่ได้ก็คงต้องออกมาให้จับเป็นเชลยหมด ทั้งนายทั้งไพร่ จะทำให้สมน้ำหน้าที่มันเย่อหยิ่งให้จงได้ จึงมีรับสั่งห้ามนายทัพนายกอง บรรดาที่ตั้งล้อมมิให้เข้าตีค่ายพม่า ก็เป็นแต่ให้ตั้งล้อมเอาไว้ให้มั่น ถ้าพม่ายกออกมาก็ให้รบพุ่ง เอาแต่ให้ถอยกลับไปอย่างเดียวดำรัสว่ากักมันไว้ให้โซ แล้วเอาข้าวล่อเอาเถิดนะครับแล้วก็ทรงปรารภ จะเสด็จไปคุมกองทัพกักทางลำเลียงเอง แต่พระยาเทพอรชุนพระดำเกิงรณภพก็ทูลขอรับอาสา ก็จึงมีรับสั่งให้พระยาเทพอรชุนกับพระดำเกิงรณภพ คุมกองอาจารย์และทนายเลือกรวม745คน เป็นกองโจรไปช่วยเจ้าพญาอินทรอภัยตีตัดลำเลียงข้าศึกที่เขาชั่วพรานอีกกองหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เรียกกันว่า ต้องการที่ จะจับเป็นนะครับท่านผู้ฟังครับ จับเป็นเฉลยศึกพม่าเนี่ยเพราะว่าสามารถที่จะล้อมค่ายพม่าที่บางแก้วเนี่ย เรียกกันว่า คงจะหลบหนีออกไปได้ยากนะครับแต่ตีหักออกไปก็คงจะยากเพราะว่ากำลังฝ่ายไทยก็มี จำนวนมากกว่าแล้ว ฝ่ายงูยอคงหวุ่นนั้นคงจะสิ้นหนทางที่จะหลบหนีอย่างแน่นอนทีเดียวเพราะฉะนั้นก็คงจะล้อมให้อดอาหาร ให้ผอมโซทีเดียว แล้วก็จะได้จับเป็นเฉลยให้ได้ทั้งหมดนะครับทั้งตัวนายตัวไพร่ทีเดียวนะครับอันนี้ก็ ผลจะเป็นประการใดนะครับท่านฟังครับเราคงต้องไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้าผมจะมาเล่าต่อว่า งูยอคงวุ่นจะรอด เงื้อมือของพระเจ้ากรุงธนบุรีได้หรือไม่นะครับตอนนี้ขอพักสักครู่ครับ
ถิ่นเมืองไทยอันกว้างใหญ่ไพศาล
เชิญพบกับรายการ
สุขสรานอยู่ทุกวัน
กว่าจะมาเป็นไทย
เชื่อมใจ
โดยศาสตราจารย์ดร.ธีรพัฒน์ tserirangsan
ถิ่นเมืองไทยเรารักใครไม่จาง ประดุจดังเช่นฤดีชีวีเราใส สามัคคีปองดองเถิดพี่น้องไทย เราคนไทยคือไทยสายเลือดเดียวกัน
ครับท่านผู้ฟังครับเรากลับเข้าช่วงที่2ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของ รายการกว่าจะมาเป็นไทยซึ่งวันนี้ก็ประจำวันเสาร์ที่ 21 มีนาคมพุทธศักราช 2558 ท่านผู้ฟังอยู่กับผมธีรพัฒน์ tserirangsan ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก10 กว่านาทีนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็จะ หมดเวลานะครับเวลา 20 นาฬิกานี้นะครับ อย่าลืมนะครับท่านฟังครับรายการกว่าจะมาเป็นไทยเนี่ยเป็น รายการทางประวัติศาสตร์ที่ให้ความรู้ เรื่องราวเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชนชาติไทยของเรา เพื่อที่นักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนนะครับรวมถึงท่านผู้ฟัง โดยทั่วไปเนี่ยจะได้ ข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของชนชาติของเรานะครับก็จะได้ รับความรู้นะครับได้รับทราบว่า กว่าที่จะมาเป็นประเทศไทยปัจจุบันได้บรรพบุรุษของเรานั้น ได้เสียเลือดเนื้อชีวิตหยาดน้ำตา ไปมากน้อยประการใดกว่าที่จะรักษาผืนแผ่นดินนี้เอาไว้ ให้ชนลูกหลานนะครับชนรุ่นเรา ได้อยู่กันด้วยความ ร่มเย็นเป็นสุขนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย อนุชนรุ่นของเรานี่นะครับแล้วก็รุ่นต่อไปนี่นะครับเราจะรักษาบ้านรักษาเมืองเอาไว้ ให้ อนุชนรุ่นหลังนั้นได้ อยู่กันได้อย่างร่มเย็น ได้หรือไม่ประการใดนี่นะครับเราก็ต้องรู้รักสามัคคีครับ เอา เรื่องของประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งนะครับ เราก็จะได้ช่วยกันรักษาบ้านเมืองของเราเอาไว้ ให้อยู่ได้ตลอดไปนะครับรายการกว่าจะมาเป็นไทย ผมจะจัดที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่น FM 97 MHz นะครับท่านฟังครับถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ แล้วเดือนหน้าเป็นต้นไป เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับก็ไปจัดที่ FM 100.75 MHz นะครับ ก็จัดทุกวันเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาก็จะเป็น วันละ1ชั่วโมงเต็มนะครับ จากที่ปัจจุบันจัดวันละ30นาทีก็มีท่านผู้ฟัง บอกว่าฟังไม่ก็เรียกว่า ฟังแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับก็อยากจะฟังให้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะ จัดวันละ1ชั่วโมง 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับทาง FM 100.75 MHz ตั้งแต่ เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ เอาละครับท่านผู้ฟังครับก็มาต่อกันนะครับว่า เรื่องราวของพม่าที่บางแก้วนี้ จะผลจะเป็นประการใด ก็ ฝ่ายอาแซวุนกี้แม่ทัพใหญ่นี้นะครับ ก็คอย กองทัพงูยอคงวุ่นอยู่ที่เมืองมอตมะ แต่เห็นว่ากองทัพงูยอคงวุ่นนั้นหายไปนานเกินกว่ากำหนดก็เกรงว่าจะมามีเหตุการณ์อย่างใดในเมืองไทย ก็จึงส่งให้ ตะแคงมรหน่องนะครับตะแคงมรหน่องนั้นเป็นเชื้อพระวงศ์ของ พระเจ้าอังวะเนี่ย ในหนังสือพระราชพงศาวดารก็ว่าตะแคงมรหน่องนั้นก็มาคราวเดียวกับงูยอคงวุ่นนั่นเอง แต่พงศาวดารพม่าว่ามาทีหลัง พงศาวดารพม่านี่เรียกตะแคงมรหน่องว่ามังเรรานค่องนะครับ แต่ก็เราก็คงจะเรียกตะแคงมรหน่องเนี่ยนะครับก็เรียกง่ายกว่า แล้วตะแคงมรหน่องนั้นอาแซวุนกี้ ก็สั่งการนะครับให้คุมพล 3,000 คนเนี่ยยกตามเข้ามา อีกกองหนึ่ง ตะแคงมรหน่องก็ยกมาถึงค่ายพม่าที่ปากแพรกครับก็ได้ทราบว่างูยอคงวุ่นนั้นมาถูกฝ่ายไทยล้อมเอาไว้ที่บางแก้ว จึงให้ มองจายิตนะครับมองจายิต เป็นผู้คุมกำลัง 2,000 คนลงมาช่วยงูยอคงวุ่นที่บางแก้ว ส่วนตัวตะแคงมรหน่องเองก็ยกลงมาตีค่ายพระยายมราชแขกที่หนองขาว ก็ได้รบพุ่งกันเป็นสามารถพม่าตีกองทัพไทยไม่แตก ตะแคงมรหน่องก็ถอยกลับไปตั้งอยู่ที่ปากแพรกตามเดิม ฝ่ายกองทัพของมองจายิต คุมกำลัง 2,000 คนเนี่ยยกลงมาช่วย งูยอคงวุ่น พอมาถึงเขาชะงุ้มที่กองมอญพญารามันวงศ์ตั้งค่ายอยู่ พอเห็นกองมอญ มีกำลังน้อยกว่านะครับก็เข้าล้อมเอาไว้ ในวันนั้นก็ทำนองจะมีคนในกองทัพของมองจายิตเนี่ย เล็ดลอดเข้าไปบอกงูยอคงวุ่นให้รู้ว่ามีกองทัพลงมาช่วยแล้ว พอตกค่ำประมาณ 9 นาฬิกางูยอคงวุ่นก็ยกกำลังออกมาปล้นค่ายหลวง ค่ายของหลวงมหาเทพเนี่ยหมายจะหักออกไป กองทัพไทยก็สู้รบต้านทานเป็นสามารถทีเดียว งูยอคงวุ่นจะหัก ออกไปก็หักไม่ได้ครับก็ต้องถอยทัพกลับเข้าค่ายไป ฝ่ายพญาธิเบศบดีตั้งอยู่ทางด้านเหนือพอรู้ว่ากองทัพพม่าเนี่ยนะครับมาล้อมค่ายกองมอญที่เขาชะงุ้มเอาไว้เนี่ย ก็ยกกำลังออกไปช่วยรบพุ่งแก้เอากองมอญออกมาจากที่ล้อมได้ แต่กำลังก็ไม่พอจะต่อสู้พม่าได้ก็พากันถอยร่นลงมา ฝ่ายมองจายิตก็เข้าไปตั้งค่ายอยู่ที่เขาชะงุ้มแทนในวันนั้น กองทัพพญานครสวรรค์ก็ยกออกไปถึงเมืองราชบุรีก็จึงมีรับสั่งให้พญานครสวรรค์ ขึ้นไปช่วยพญาธิเบศบดีในค่ำวันนั้น พอขึ้นไปพบพญาธิเบศบดีกับพญารามันวงศ์ก็ถอยลงมาแล้วก็บอกมากราบทูล สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็จึงมีรับสั่งให้ถอยมาตั้งที่ค่ายล้อมพม่าข้างด้านเหนือทั้งสามกองด้วยกัน อย่าให้พม่าทั้งสองพวกเข้าถึงกันได้ ก็เรียกกันว่าถึงมองจะยิดนี่นะครับจะยกกำลัง ลงมาช่วยงูยอคงหุ่นก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะตีหัก กองทัพไทย เพื่อจะไปช่วยงูยอคงหุ่นได้งูยอคงหุ่นจะตีออกมาก็ตีฝ่ากองทัพไทยออกมาไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอถึงเดือน 4เมืองคลองวานนะครับเมืองคลองวานเนี่ยท่านผู้ฟังคงจะเคยได้ยินนะครับเพราะว่า คลองวานนั้นก็เป็นเมืองหนึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในปัจจุบันนะครับสมัยนู้นก็เป็น เมืองของประจวบคีรีขันธ์ ก็ตั้งอยู่แถวๆอ่าวมะนาวนะครับท่านผู้ฟังครับคลองวานเนี่ย ก็ที่คลองวานนั้นนะครับก็ มีข่าวมาว่าพม่าจะยก มาจากเมืองมะริดนะครับประมาณสัก500คนเนี่ย มาปล้นบ้านทับสแกในแขวงเมืองกำเนิดนพคุณ เกรงจะขึ้นไปตีเมืองคลองวาน กำลังในพื้นเมืองก็เห็นจะต่อสู้ไม่ไหวก็ขอกองทัพไทยนี่นะครับออกไปช่วย ก็จึงมีรับสั่งให้ต่อไปว่าทางในกรุง ยังมีการสงครามติดพันอยู่ที่เมืองราชบุรี ให้ผู้รั้งกรมการเมืองคลองวานคิดอ่านรักษาเมืองไปโดยลำพังก่อนเถิดนะครับอันนี้ก็เรียกว่าที่ประจวบคีรีขันธ์นั้นก็มีข่าวเข้ามานะครับว่าพม่าจะ ยกมาตีนี่นะครับก็ขอกำลัง นครฝ่าย ในกรุงธนบุรีไปช่วยนะครับแต่ว่ากำลังก็ติดพันกันอยู่ที่ราชบุรี ก็คงต้อง ให้ผู้ที่เป็นกรมการเมืองคลองวานนั้น รักษาเมืองตามลำพัง ในเดือนสี่นั่นเองเจ้าพระยาจักรี ก็ยกกำลัง กองทัพกลับจากเมืองเชียงใหม่ ก็ตามออกไปถึง ราชบุรีนะครับท่านผู้ฟังก็พาทูตเมืองน่าน ที่มาถวายต้นไม้ทองเงินเครื่องราชบรรณาการจากของเจ้าฟ้าเมืองน่านซึ่งอ่อนน้อมยอมเป็นข้าขอบขันธสีมาเนี่ยออกไปเฝ้าพระเจ้ากรุงธนบุรีด้วยนะครับ นี่เรียกกันว่าเจ้าพระยาจักรีนั้นก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนี่นะครับท่านผู้ฟังครับ เมื่อตอนที่ไปตีเชียงใหม่ก็ได้รับ มอบหมายให้ดูแล ทางด้านภาคเหนือนี่นะครับ จนกระทั่งเรียบร้อยแล้ว ก็เอาเมืองน่านนะครับเมื่อก่อนเมืองน่านก็ไม่ได้อยู่ในค่าขอบขันธสีมา แต่ว่าครั้งนี้เมืองน่านก็ยอมที่จะอ่อนน้อมนะครับอยู่ในค่าขอบขันธสีมานี่นะครับก็เลยพาทูตเมืองน่านนั้น ออกไปเฝ้าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีด้วยเรียกกันว่า ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับท่านฟังครับ ศึกเหนือก็เพิ่งเสร็จก็มาศึกทางใต้ที่เมืองราชบุรี พระเจ้ากรุงธนบุรีก็ทรงพระปิติโสมนัสครับตัดสรรเสริญความชอบของเจ้าพญาจักรี และก็พระราชทานพระแสงดาบฝักทอง กับพระธรรมรงค์เพชรวงหนึ่งเป็นบำเหน็จ แล้วมีรับสั่งให้เจ้าพญาจักรีถืออาชญาสิทธิ์ไปบัญชาการล้อมพม่าที่บางแก้ว เจ้าพญาจักรีก็ยกไปตั้งค่ายมั่นอยู่ที่เหนือพระมหาธาตุเขาพระ คือเหนือค่ายหลวงขึ้นไป ส่วนพระเจ้ากรุงธนบุรีก็เสด็จถอยมาประทับที่ค่ายโคกกระต่าย ซึ่งพระองค์เจ้าจุ้ยตั้งอยู่แต่ก่อน ด้วยเหมาะแก่ที่จะตรวจการทั้งปวงได้ทั่วไปทุกด้าน แล้วมีรับสั่งให้หลวงบำเรอพักคุมทหารกองนอก400คนเป็นกองโจร ไปคอยตีสกัดรังแกพม่าที่ค่ายเขาชะงุ้มอย่าให้ออก มาลาดตระเวนหาอาหาร หรือตักน้ำใช้ได้สะดวก ฝ่ายเจ้าพระยาจักรีขึ้นไปบัญชาการล้อมพม่าที่บางแก้ว ก็ให้ตั้งค่ายล้อมเพิ่มเติมขึ้นไปอีกมิให้มีทางที่พม่าจะตีหักออกไปได้ คืนวันหนึ่งในข้างขึ้นเดือนสี่เวลา 11 นาฬิกาพม่าในค่ายที่บางแก้วก็ยกกำลังออกมาปล้นค่ายพระยาพิพัฒน์โกษา แล้วก็ไปปล้นค่ายพระยาเพชรบุรีประสงค์จะตีหักออกไป พวกกองทัพไทยก็ระดมยิงถูกทหารพม่าล้มตายเจ็บป่วยจำนวนมาก จะตีหักออกไปก็ไม่ได้ พม่าก็ต้องถอยกลับเข้าค่ายไป ต่อมาพม่าก็ยกออกมาปล้นค่ายหลวงราชนิกุลอีกครั้งหนึ่งเวลา 3 นาฬิกา ก็หักออกไปไม่ได้ ต้องถอยกลับเข้าค่ายเหมือนหนหลัง ฝ่ายไทยที่พม่าจับเอาไปเป็นเชลยก็หนีกลับมาหากองทัพไทยได้2 คน ก็มาบอกว่าพม่าที่อยู่ในค่ายบางแก้วขัดสนเสบียงอาหารมาสัก7 วันแล้ว ตอนนี้ก็ กินเนื้อช้างม้าพาหนะเป็นอาหาร แต่น้ำบ่อที่ในค่ายยังมีอยู่อันหนึ่งปืนใหญ่น้อยที่ไทยระดมยิงเข้าไปในค่ายพม่านั้นก็ถูกทหารพม่าเจ็บป่วยล้มตายเสมอจนพม่าต้องขุดหลุมลงอาศัยกันโดยมาก พระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงทราบว่าพม่าที่ถูกล้อมนั้น อิดโรยลงดังนั้นถึงณวันพฤหัสบดีเดือน 4ขึ้น15ค่ำเวลาบ่าย 3 นาฬิกา ก็เสด็จทรงม้าไปที่ค่ายหลวงมหาเทพซึ่งตั้งล้อมพม่าอยู่ทางด้านตะวันตก ก็ดำรัสสั่งให้ จักกายเทวมรเข้าไปร้องบอกพม่าที่หน้าค่ายว่า พม่าอย่าคิดหนีไปเลยไปไม่ได้แล้ว ให้ออกมายอมอ่อนน้อมเสียโดยดีเถิดนะเรียกกันว่า เป็นถ้อยคำที่พูดกับพม่านี่นะครับซึ่งแต่งไว้ในหนังสือพระราชพงศาวดาร ความถ้าบอกความต้นกับปลายอาจจะไม่ลงกันก็เห็น ได้ว่าเป็นของที่แต่งทีหลังไม่ใช่คัดมาจากตัวจดหมายเหตุนะครับ ก็หนังสือก็เขียนไว้เท่านี้นะครับว่าพม่าอย่าหนีไป อย่าคิดหนีเลยไปไม่ได้แล้วให้ออกมายอมแพ้เสียโดยดีเถิด นะครับ งูยอคงหุ่นก็ให้ร้องตอบออกมาว่า ซึ่งท่านร้องไว้ครั้งนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าจะหนีให้รอดไปไม่ได้ ตัวเรากับพวกนายทัพนายกองจะตายก็ตามทีเถิดสงสารแต่พวกไพร่พลจะมาพลอยตายเสียด้วย อย่างไรขอให้เราได้ พบกับตาระเก็บอีกสักหน่อยเถิดนะครับตาระเก็บนี่ก็ เป็นหัวหน้ามอญกบฏคนหนึ่งนะครับก็ไหนๆว่าจะตายแล้วนี่ขอคุยกับตาระเก็บนะครับอันนี้ก็เป็นคำร้องขอของงุยอคงหุ่นนะครับท่านฟังครับเอาละครับ เวลาของรายการกว่าจะมาเป็นไทยในวันนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้วติดตาม ผลการรบครั้งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับท่านฟังครับเวลาเดิมนะครับ 19:30 น. ถึง 20:00 น. ทาง FM 97 MHz นะครับสำหรับวันนี้ผมศาสตราจารย์ดร.ธีรพัฒน์ tserirangsan ต้องขอกราบลาท่านฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
พบกับรายการกว่าจะมาเป็นไทย โดยศาสตราจารย์ดร.ธีรพัฒน์ tserirangsan ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทาง FM 97
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97.0 MHz
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
วิเคราะห์เจาะลึกประเด็นร้อนในรอบสัปดาห์
จับตาเกาะติดทิศทางข่าวที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ถัดไป
โดยสุรเชษฐ์แก้ววิวัฒน์ณัฐพงษ์นรินทร์นอกและกสมลพงธานี
ในรายการ
เคาะข่าวเด่น
เคาะข่าวเด่น
ทุกวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา
ที่นี่สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station สวท FM 97 MHz